ในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งได้มาบรรยายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กพิการโรงเรียนเรียนรวมในสังกัดสพปพิจิตรเขตหนึ่งขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับคุณคุณครูที่เข้าสู่การเรียกว่าการคัดกรองใช่ไหมนะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษา เองนะครับ เราได้ นำเรียนในเรื่องของบทบาทหน้าที่และแนวทางการมอบหมายงานให้พี่เลี้ยงเด็กพิการ ซึ่งตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการเนี่ย นะครับมันเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าไม่ใช่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะของวิชาชีพโดยตรง อันนั้นเราต้องนึกถึงว่าพี่เลี้ยงเด็กพิการ ก็ต้องไม่สามารถจึงไม่สามารถแล้วว่าออกแบบการสอนหรือการจัดการเรียนรู้ หรือ ไม่สามารถที่จะมอบงานให้เป็นครูผู้สอนประจำวิชาต่างๆ ครูประจำชั้นนะครับ พี่เลี้ยงเด็กพิการเราจึงบอกว่าไม่ใช่ครูผู้ช่วยนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยดังนั้นในการที่จะมอบหมายงานให้กับ พี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับเราก็ต้องดูว่า บทบาทจริงๆแล้วนะเขาเป็นผู้ช่วยเหลือนักเรียนที่บกพร่อง นะครับที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับ หรือ มีความบกพร่องทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว มีความยากลำบากในการดูแลตนเองหรือเป็นออทิสติก นะครับ และ จะต้องมีบทบาทในการช่วยเหลือครู ในการจัดการเรียนการสอนการพัฒนานักเรียนตามคำแนะนำของครูประจำการคล้ายๆว่าคือในห้องหนึ่งเนี่ยครูจริงๆที่สอนก็คือหนึ่งคนแล้วพี่เลี้ยงเด็กพิการจะต้องไปประกบไปช่วยเหลือนะครับในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนั้นๆของครูนะครับ ในพี่เลี้ยงเด็กพิการนะเราแบ่งออกเป็นสองระดับนะครับหนึ่งระดับต่ำ ระดับต่ำก็คือระดับที่กำหนดคุณสมบัติก็คือ จบการศึกษาภาคบังคับภาคบังคับเมื่อเทียบแล้วก็คือวุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ มีนิสัยสำคัญก็คือรักเด็กนะครับมีความเป็นคนใจเย็น ทำหน้าที่ จริงๆแล้วก็คือดูแลช่วยเหลือเด็กพิการไม่ให้ได้รับอันตรายนะครับช่วยเหลือเด็กในการเคลื่อนไหวช่วยเหลือเด็กที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติกิจกิจวัตรประจำวันนะครับอย่างเข้าห้องน้ำนะครับการ รับประทานอาหารนะครับการเดินทำกิจกรรมที่ไม่คล่องต่างๆก็จะช่วยนะครับครูหรือช่วยเหลือเด็กช่วยครูประจำการนะครับ ในระดับที่สองก็คือระดับพื้นฐาน ระดับพื้นฐานนี่กำหนดคุณสมบัติไว้ต้องมีวุฒิในเรื่องวุฒิการทางด้านการศึกษานะครับ ทางการศึกษาอาจจะเป็นวุฒิปริญญาตรีนะครับ หรือถ้าจบวิชาเอกโดยตรงก็ยิ่งดีนะครับ เอกการศึกษาพิเศษก็จะยิ่งดี ดังนั้น ในส่วนของการ ที่จะช่วยเหลือในส่วนของระดับพื้นฐานนะครับพี่เลี้ยงเด็กพิการ สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของเป็นครูในการสอนได้ช่วยเหลือครูในการสอน ไม่ว่าจะเป็นการสอนซ่อมเสริม การผลิตสื่อ ช่วยเหลือในการควบคุมชั้นเรียนนะครับ ปฏิบัติกิจกรรมฟื้นฟูเด็กภายใต้คำแนะนำดูแลของครูผู้สอนหรือนัก วิชานัก วิชาชีพโดยเฉพาะอันนี้นะครับเป็น คุณสมบัติของ พี่เลี้ยงเด็กพิการระดับพื้นฐาน นะครับดังนั้นเราต้อง ดูให้ออกนะครับเราจ้างยังไง เป็นจ้างเหมาบริการนะครับหรือจ้างตามเงินงบประมาณที่ทางสพฐ.จัดสรรมาให้ท่านก็ต้องดูคุณสมบัตินะครับตามระดับด้วยว่าเขาอยู่ระดับต่ำหรือระดับพื้นฐานอันนี้ต้องต้องดูเกณฑ์นี้เป็นหลักด้วยนะครับ ในส่วนของแนวทางในการมอบหมายหน้าที่ให้กับพี่เลี้ยงเด็กพิการ นะครับหนึ่งในเรื่องการจัดตารางเวลาเรียนให้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ พิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือมีความบกพร่อง ทางด้านร่างกายก็ดีหรือการเคลื่อนไหวนะครับมีความยากลำบากในการดูแลตนเองคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับท่านจะต้องดู จัดตาราง ให้คุณครูมีส่วนร่วมนะครับ ในการที่จะช่วยครูประจำประจำการในการดูแลนักเรียน สอง แบ่งเด็กนะครับส่วนหนึ่งอาจจะแบ่งเด็กให้กับพี่เลี้ยงเด็กพิการสอนเสริม ในกรณีที่เป็นนักเรียนเรียนรวม ภายใต้คำแนะนำของครูประจำวิชานั้นๆนะครับ ในห้องสอนในห้องสอนเสริมวิชาการหรือ ที่ที่โรงเรียนจัดไว้นะครับอาจจะเป็นห้องใดห้องหนึ่งที่จะต้อง ใช้การจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะนะครับอันนี้ต้องฝากดูแลด้วยนะครับในเรื่องตารางตารางเรียนนะครับตารางเวลาที่จัดสรรให้ดูแลนักเรียนนะครับ ในส่วนของ พี่เลี้ยงเด็กพิการ นะครับที่จะต้องประกบกับนักเรียนในโรงเรียนเรียนรวมเราเรียนในในนักเรียนเรียนชั้นเรียนรวมนะครับ ครู ที่ทำการสอนในชั้นเรียนรวมรวมทั้งเด็กที่ เราเรียกว่ามีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อาจจะสร้าง บรรยากาศที่ไม่ดีอาจจะทำลายการจัดการเรียนการสอนหรือไปรบกวนเพื่อนนะครับรบกวนเพื่อนในในขณะที่คุณครูจัดการเรียนการสอนเองนะครับพี่เลี้ยงเด็กพิการเองก็ต้องไปช่วยนะครับช่วยเหลือ โดยในโดยเฉพาะวิชาที่เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มภาษาไทยนะครับกลุ่มวิชาภาษาไทยเองและคณิตศาสตร์ นะครับและการสอนเสริมเนี่ยคุณครูเมื่อครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือ ฝึกปฏิบัติ พี่เลี้ยงเด็กพิการก็ต้องไปประกบนะครับเข้าประกบดูแลเขานะครับให้เขาได้รับการเรียนในชั้นเรียนรวมให้ให้ได้มากที่สุดให้เต็มตามศักยภาพนะครับวิธีการอยู่ที่คุณครูที่จะคุณครูประจำการที่จะมอบหมายภารกิจให้ด้วยและท่านจะต้องเป็นเป็นผู้ที่จะต้องช่วยสนับสนุนนะครับ ในงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็เช่นกันงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นการพัฒนา ส่งเสริมนะครับ กิจกรรมหรือนักเรียนพิการเรียนรวมเนี่ยบางทีมันจะต้องมี อาจจะเขาถนัดเรื่องอาชีพบางทีนะเขาเขาสามารถที่จะทำงานฝีมืออาชีพเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปช่วยนะครับดูแลเขาช่วย แนะนำให้คำแนะนำนะครับอันไหนที่เขาสามารถทำได้อันไหนที่ทำไม่ได้ก็อาจจะช่วยดูแลเป็นพิเศษนะครับเป็นพลังงานที่เป็นครั้งคราวนะอันนี้ก็ฝากนะครับฝากพวกเราด้วยเพราะฉะนั้นการมอบหมายงาน นะที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของ กรณีของนักเรียนพิการที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ แบ่งเด็กนะครับให้พี่เลี้ยงเด็กพิการสอนเสริม นะครับในนักเรียนในนักเรียนเรียนรวมนะครับหรือว่าจัดตารางให้เป็นผู้ประกบพี่เลี้ยงเด็กพิการประกบกับนักเรียนเรียนรวมใน กลุ่มสาระที่เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ภาษาไทยหรือคณิตศาสตร์หรือวิชาอื่นที่เกี่ยวข้องแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการในเรื่องของภาระงานอื่นๆนะครับของนักเรียนพิการเรียนรวมเนี่ย ก็ขอให้ขึ้นอยู่กับความบกพร่องของนักเรียนนะครับเป็นรายบุคคล เราต้องดูนะครับว่านักเรียนนี้มีความบกพร่องทางด้านไหนต้องการเสริมอะไรนะครับอยู่ที่ขบวนการเราจะดูเด็กออกไหมศักยภาพจริงๆเขามีเรื่องอะไรนะครับจะเติมเต็มส่วนไหนให้เขาอันนั้นผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ มีหลักเกณฑ์ ในเรื่องของการดำเนินการจริงๆแล้วนะมีข้อที่ท้วงติงมานิดหนึ่งว่า ภาระหน้าที่จริงๆแล้วพี่เลี้ยงเด็กพิการ นะเขามีหน้าที่อะไร ท่านจะต้องมอบภาระหน้าที่นั้นให้เขา นะครับตรงตาม ภาระนั้นนะครับถ้านอกเหนือจากนั้น งบประมาณที่สนับสนุนให้เขาบอกว่า จะเป็นงบประมาณที่ใช้แล้วผิดวัตถุประสงค์นะครับผมก็เป็นห่วงตรงจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ศักยภาพผมเชื่อมั่นว่าศักยภาพของครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเอง นะครับเขามีความรู้ความสามารถ ในขณะนี้นะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่จบการศึกษาวุฒิทางการศึกษาคือปริญญาตรีนะครับเป็นส่วนใหญ่ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรานั้นก็ฝากนะฝาก พี่เลี้ยงเด็กพิการแล้วก็คุณครูที่เป็นครูประจำการที่ทำงานด้วยกันต้องประสานสัมพันธ์กันนะครับทำอย่างไรให้เด็กในพื้นที่ของเรา ที่เราดูแลเนี่ยนะครับ พัฒนา ผมบอกว่าย้ำเลยพัฒนาให้เต็มตามศักยภาพขึ้นอยู่กับความสามารถของรายบุคคลอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ที่ท่านนะครับ ดังนั้นในส่วนของบทบาทตัวนี้ นะต้องนำเรียน ตามที่ผมกล่าวทั้งหมดนะครับให้ท่านไปดูแล้วก็ร้อยเรียงให้ดีที่สุดนะครับให้ดูให้ตรงตาม ที่เราต้องการนะครับแล้วการคัดคนก็เช่นกันพี่เลี้ยงเด็กพิการเนี่ยถ้าเรามีโอกาสตอนนี้สพท.บอกว่าทุกตำแหน่งนะครับที่ลาออกไปเนี่ยสามารถที่จะหาคนทดแทนได้ นั้นท่านต้องหาคนทดแทนให้ตรงตาม นะครับวัตถุประสงค์ที่จะจ้างและตรงตามมาตรฐานตำแหน่งเขานะครับต้องฝากไว้นะครับ
ค่ะในหน้าที่ของพี่เลี้ยงนะคะเด็กพิการท่านผอ.ก็ได้ให้ความรู้กับพวกเราชาวการศึกษาพิเศษแล้วก็โรงเรียนเรียนรวมในสังกัดแล้วนะคะในลำดับต่อไปจะเป็นเรื่องของการจัดสรรอัตราส่วนนะคะระหว่างพี่เลี้ยงเด็กพิการแล้วก็จำนวนเด็กซึ่งทั้งเก้าประเภทนี้เดี๋ยวท่านผอ.จะได้อธิบายให้พวกเราฟังนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ในส่วนของเกณฑ์อัตราส่วนจำนวนนักเรียนพิการต่อพี่เลี้ยงเด็กพิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทางสพท.ได้พิจารณานะครับกรอบแนวทางให้ทางเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการนะครับ โดยให้เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยพิจารณาจัดสรรพี่เลี้ยงเด็กพิการให้กับโรงเรียนในสังกัดมีหลักเกณฑ์หนึ่ง ดูข้อมูลนะครับในระบบเซตนะครับโปรแกรมระบบเซตที่ท่านกรอกไปก็คือจำนวนนักเรียนพิการเรียนรวมในโปรแกรมนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ สอง ดูเกณฑ์เกณฑ์อัตราส่วนจำนวนนักเรียน พิการต่อพี่เลี้ยงนะครับเด็กพิการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดไว้อยู่ ตามที่เราทราบนะครับประเภทของความพิการอยู่ เก้า ประเภทลำดับที่หนึ่งที่ให้ความสำคัญคือบุคคลออทิสติกนะครับ อัตราส่วนของนักเรียนพิการต่อพี่เลี้ยงเด็กเด็กพิการเป็น สามต่อหนึ่ง ก็คือนักเรียน สาม คน มีพี่เลี้ยงเด็กพิการได้ หนึ่ง คนนะครับ ลำดับที่สองพิการซ้อนนะครับบุคคลพิการซ้อน นักเรียน ห้า นะครับต่อพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ลำดับที่สามคือบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ห้าต่อหนึ่ง เช่นกันนะครับเท่ากันอัตราส่วนเท่ากัน ในส่วนลำดับที่สี่นะครับบุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์นะครับ ตรงนี้จะเพิ่มมานักเรียนทั้งหมดต้องมี สิบต่อหนึ่ง นะครับสิบคนต่อพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งตำแหน่งหรือหนึ่งคนนะครับที่ต้องจัดให้นะครับ ลำดับที่ห้า นะครับก็คือบกพร่อง ทางการเห็นลำดับที่หกก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ลำดับที่เจ็ดคือบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ สามลำดับนี้นะครับทางการเห็นทางการได้ยินทางการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ มีจำนวนเด็กอัตราส่วน นะครับสิบห้า ต่อพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งนะครับสิบห้าต่อหนึ่งนะครับ ลำดับที่แปด ก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาและลำดับที่เก้าก็คือบกพร่องทางการเรียนรู้หรือเราเรียกว่า แอล ดี ที่เราค้นพบมากนะครับทั่วประเทศมีอยู่ประมาณ สามแสน กว่ารายที่เราค้นพบดังนั้น บุคคลลำดับที่แปดก็คือบกพร่องทางการพูดและภาษาและ บกพร่องทางการเรียนรู้เนี่ยให้อัตราส่วนไว้ว่า เท่าสามสิบห้านะครับนักเรียนสามสิบห้าคนต่อพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคนนะครับ ในส่วนของ การพิจารณานะครับลำดับความสำคัญในการจัดสรรอัตรา เราจะดูลำดับลำดับที่ก่อนหนึ่งนะครับจัดสรรให้กับสถานศึกษาที่มีห้องเรียนคู่ขนาน สำหรับบุคคลที่ออทิสติกเป็นลำดับลำดับแรกนะครับก็คือเราพิจารณาประเภทความพิการอันดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือบุคคลออทิสติก ก็มีจำนวนนักเรียนสามต่อหนึ่งนั่นแหละครับอันนี้คือหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องพิจารณาอันดับที่หนึ่งลำดับแรกนะครับ ลำดับถัดไปก็จะพิจารณาให้กับสถานศึกษาต้นแบบการเรียนรวมที่เป็นศูนย์ เอส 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 นะครับหรือ Students Support Service นะครับ เป็นลำดับที่สองซึ่งศูนย์นี้ อำเภอของเราในเขตพื้นที่การศึกษามีทั้งหมดหกอำเภอ นะครับก็จะมีศูนย์ประจำอำเภออยู่หนึ่งแห่งนะครับเราจะจัดให้ศูนย์นี้ก่อนถ้าศูนย์นี้มีไม่มีนักเรียนเราก็ไม่จัดให้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ และลำดับสุดท้ายลำดับที่สามจัดสรรให้กับโรงเรียนนะครับทั่วไปที่มีนักเรียนพิการเรียนรวม อย่างที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นก็คือส่วนใหญ่เราจะเป็นนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้หรือ แอล ดี อันนี้แหละครับเราจะจัดสรรไว้ลำดับท้ายๆนะครับก็คือลำดับที่สามนะครับก็คือบุคคล นะข้อมูลตรงนี้นะครับนักเรียนพิการเรียนรวมเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่เขตสามารถดึงออกมาจากระบบเซตได้ท่านไม่ต้องพะวงครับและบางโรงเรียนถามว่าจะได้ไหมได้กี่คน เรา เอาเกณฑ์เป็นตัวตั้งครับเอาเกณฑ์เป็นตัวตั้งและดูจำนวนนักเรียน นะครับประเภทความพิการทั้งเก้าประเภทครับในส่วนของข้อมูลอัตราเกณฑ์อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนพิการต่อพี่เลี้ยงเด็กพิการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับก็นำเรียนไปในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการธงชัยจันแย้นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็บรรยายพิเศษกับเราในเรื่องของพี่เลี้ยงเด็กพิการแล้วก็อัตราส่วนนะคะ ระหว่างพี่เลี้ยงเด็กพิการแล้วก็เด็กพิการเรียนรวมนะคะ ท้ายที่สุดขอขอกำลังใจจากท่านผอนะคะ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย แผนการศึกษาที่คุณครูทำเข้ามานะคะ ผ่านเกณฑ์ แปดร้อยห้าสิบห้า คน แต่ว่ามีงบประมาณที่จัดมาให้เรา สองร้อยสี่ คน ก็ถือว่าพี่เลี้ยงและครูวิชาการและคนที่รับผิดชอบก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่างบประมาณมันถูกทอนลงไป ในปีนี้ก็คืออยากจะขอกำลังใจจากท่านผอให้ให้คณะทำงานค่ะ
ครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผม ต้องนำเรียนก็คือ ในการทำงานใช่ไหมครับผมให้นโยบายไปว่า ห้า เอ็ม ในเรื่อง ห้า เอ็ม เอ็ม ที่หนึ่งก็คือในเรื่องของคนผมให้ความสำคัญกับคนบุคลากรใน ในสำนักงานเองนะครับในโรงเรียนเอง ในส่วนของพี่เลี้ยงเด็กพิการเองนะครับหรือคุณครูที่ดูแลนะครับ ผมก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ท่านไม่ต้องห่วงครับนะครับเรื่องที่หนึ่งเราพยายามดูแล ในเรื่องของการอย่างน้อยพัฒนาท่านก็เป็นการ พัฒนาเพื่อที่จะนำสู่ผู้เรียนนะครับก็คือนักเรียนพิการเราจะทำอย่างไรนะครับสองเรื่องงบประมาณก็คือมันนี่ นะครับมันเป็นประเด็นปัญหาที่เป็นค่อนข้างเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับเนื่องจากเรามีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น ผมมีโอกาสที่ไปเข้าร่วมประชุมนะครับกับสพทและศูนย์การศึกษาพิเศษและสำนักงานการศึกษาพิเศษใช่ไหมครับที่ชลบุรีนะครับท่านก็นำเรียนว่าเด็กมันเยอะพอเด็กเยอะแล้ว ที่จะได้รับจัดสรรงบประมาณมันก็อยู่อย่างจำกัดนะครับงั้นต้องใช้งบประมาณอย่างน้อย ถ้าเห็นความสำคัญก็คือท่านต้องนำเรียนผู้บริหารโรงเรียนสสนับสนุนส่วนหนึ่ง นะครับที่จะช่วยเติมเต็ม นะให้กับเด็กของเราได้รับการพัฒนาคุณภาพนะครับ เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม ที่สามก็คือเรื่อง วัสดุอุปกรณ์ material ที่มีก็คือสื่อการเรียนการสอนจะทำอย่างไรให้สื่อการเรียนการสอน ให้มีครบอย่างน้อย นะครับถ้าเราสามารถที่ทำเองได้หรือเราสามารถจัดหาก็คือซื้อ หรือจัดหาวัสดุที่มีในท้องถิ่น มาดำเนินการก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับอันนี้เรื่องวัสดุอุปกรณ์นะครับทางเขตถ้าเขตมีงบประมาณเขตก็อาจจะจัดสรรให้นะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะถ้ามีนะครับก็จะดูแลอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สี่ครับ เอ็ม สี่ ก็คือ management ก็คือการบริหารจัดการ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเราบอกงี้นะก็แล้วกันก็คือการดูแลเขาเนี่ย มันเป็นหน้าที่ภาระหน้าที่ของเราเราจะทำอย่างไร ให้เขาได้รับ ความรู้นะครับได้เติมเต็มส่วนที่เขาขาดนะครับท่านจะทำอย่างไร ผมบอกว่าผมเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่เลี้ยงเด็กพิการทุกคนว่าทำได้ครับ และสุดท้ายครับ เอ็ม สุดท้ายคือ Mind ใจครับ Mind ก็คือใจ ทำงานด้วยใจ ถ้าใจคิดแล้วว่างานสำเร็จตั้งเป้าไว้ นะครับท่านทำด้วยใจแล้วท่านสบายใจทำงานแล้วท่านทำงานอย่างมีความสุข ผมคาดหวังอย่างนี้ครับ แล้วเด็กของเราเรานึกถึงคุณภาพเด็กนะครับเด็กของเราขอให้เป็นคนที่ คนเรียกว่าคนดีมาก่อนนะครับท่านต้องจำนะครับคนดีสองคนเก่งตามมา สามเขามีความสุขใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุขนะครับและ ตอบโจทย์สุดท้ายก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับเขตก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในนามของสำนักงานเขตเองในนามส่วนตัวของผมเองนะครับถ้ามีโอกาสทางศึกษานิเทศ อย่างน้อยต้องลงไปเยี่ยมท่าน อย่างน้อยถ้าผมไปพื้นที่ก็คือลงไปในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาเองนะครับ ด้วยตนเองนะผมก็จะไปเยี่ยมให้กำลังใจท่านไม่ต้องห่วงครับท่านไม่ได้ทำงานด้วยตัวของท่านคนเดียวครับท่านมีเพื่อนร่วมงานอย่างน้อยผู้บริหารโรงเรียนที่ผมนำเรียนไปคุณครูในโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนตัวท่านเองและชุมชนและเขตพื้นที่การศึกษาจะคอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังท่านครับขอเป็นกำลังใจและขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ